เด็กๆ คะ วันนี้เรามาทบทวนกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง คำปฏิญาณคือการให้คำมั่นสัญญาว่าจะประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่พูดด้วยความเต็มใจ กฎคือหลักเกณฑ์ที่ลูกเสือสำรองต้องยึดมั่นเป็นหลักปฏิบัติอยู่เสมอนะคะ คำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน เด็กๆ สามารถปฏิบัติตามคำปฏิญาณได้ดังนี้นะคะ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของห้องเรียน ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา และมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นอยู่เสมอ กฎของลูกเสือสำรอง ข้อหนึ่ง ลูกเสือสำรอง ทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อสอง ลูกเสือสำรอง ไม่ทำตามใจตนเอง เช่น การเคารพเชื่อฟังผู้กำกับ ซึ่งเป็นลูกเสือรุ่นพี่ของเรา และเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือ รวมถึงการเป็นผู้ตามที่ดี รู้จักบังคับใจตนเอง และมีระเบียบวินัยนะคะ เรามาลองทบทวนกฎและคำปฏิญาณอีกครั้ง เด็กๆฝึกท่องด้วยตนเองนะคะ